วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้
ความศรัทธาความเชื่อเนี่ยต้องเกิดจากความตั้งใจของเราซะก่อนนะครับ นะครับบัดนี้ครับได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วนะครับเดี๋ยวจะเริ่มการทำบุญเจริญพระพุทธมนต์ในเวลานี้นะครับ เตรียมตัวกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อิมินา สกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังภูตมังคะลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพภยวินาสายะปริตังภูตมังคะลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโลกวินาสายะปริตังภูตมังคะลัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณัง คัจฉา มิ ขีนังปุราณังนวังนาติสัมภวังวิรัตติตายติเกภวัสมิงเต ขีนปีชาอวิรุฬหิจันทะนิพพันติธีรายตายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทธังอโทตติริยันจะสัมภาทังอเวรังอสปาตังติทังจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสวิคตเมโทเอตังสติงอธิไทยพรัมมเมตังวิหารังอิธัมมาอุทิตินจะอนุปกรรม
ที่เป็นยาก
ศีลวาทัสเมนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกตังนะหิชาตุคัปปสยยังปุณเรติ ติ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาตาวิโรติตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปจลิโตจิตวามุนินตุ
เราไปหน้า
ทันเตชะสาภวตุเตช ยมังคลานินันโทปนันทพุทธกังวิพุทธังมหิทธิปุตเตนะเทระพุทธเกนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาทิตวามุนินโท
หาเพจ
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุคาหติติพุทธเกนะสุทัตตหัตถังธรรม
หาเพจ อ่ะ ใส่ไว้
วิสุทธิจุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตตกาทายโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิตุปะทวานิโมขังสุขังอธิคมยนะโรสะปัญโย
อ่าใช้ 150 หน้าตา เก็บตุ๊กตาฉลาม ตุ๊กตาฉลามกูประจำ ฉลามกูประจำเลยงาน เอาโฟนต้องไม่ถ่าย
มหาการุณิโกนาโถ
ถ่าย ห่วงกล้องมาก
หิตายะสัพพปานินัง
อย่าใส่กล้องอย่างเดียวว่าของแค่นั้นแหละ
ผมน้ำใส่กล้อง
ถ่าย
โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเล สัพพพุทธานังอัคคปโท ปโมทติสุทัคคตังสุภัง สุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุภโหโทจตุเยทังพระมจาริสุปทาทินัง วาจากัมมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาทินาปทา นิกาตวานรพันตเต ปทาทิเน นาทิวัฏโนเอวังสวังวิชโยโหหิชยาสุชยมัง
ทะเลอปราชิตปัลลัง ปัตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปโต ปโมทติสุทัคขตัง สุปปาทังสุโหติตังสุขโน
นะ ไม่ทำ
สุภโหโตจตุยิทังธรรมจาริสุปทาทินัง
นะ
วาจากัมมังปทาทินังปทาทินัง มโนกัมมังปณิทิเตปทาทินาปทา สักยานังนาทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยา อปาราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปโต ปฏิสุทาคาทังสุมังคลังสุปาภาทังสุโหติตังสุขโนสุภโหโตจตุยิ มัจจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทา มโนกัมมังปณิทิเตปทากินังปทา นิกาตวานรพันธเท ปทากิเน
นี่กูเป็น กิก้าโอเค ก็อยู่แล้ว ครบแล้วเก็บได้ ใครไม่ค่อยมีใครมาไม่ โอ้โห
ครับนะครับในขณะนี้นะครับก็ ถือเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ประจำปี 2566 ของโรงเรียนบางปลาม้าสุขุมารผดุงวิทย์นะครับ ขณะนี้นะครับหลวงพ่อกำลังประพรมน้ำมนต์นะครับซึ่งเป็นน้ำมนต์ที่ผ่านการปลุกเสกด้วยคาถาอันศักดิ์สิทธิ์นะครับขอให้นักเรียน ประนมมือนะครับแล้วก็รับด้วยความตั้งใจนะครับนักเรียนจะทำเป็นเล่นนะครับนี่คือศรัทธานะครับความศักดิ์สิทธิ์ถ้าใครลบหลู่เนี่ยผล ที่เกิดขึ้นเนี่ยบางทีเราคาดเดาไม่ได้นะครับ ขอให้ตั้งใจนะครับนานทีปีใหม่นะครับเราจะได้มีโอกาสรับศีลรับพรนะครับรับคาถาอันเป็นมงคลสักหนึ่งครั้งนะครับก็ขอให้พวกเราเนี่ยได้ตั้งใจนะครับ วันนี้นะครับพระคุณเจ้าทั้ง9ท่านนะครับมาจากวัดสวนหงส์ของอำเภอเรานี่เองนะครับใกล้ๆนะครับ ตรงไหนนะครับอยากได้น้ำมนต์นะครับนักเรียนนิมนต์พระคุณเจ้าด้วยความสุภาพนะครับประนมมือทุกครั้งนะครับเวลากล่าวเวลา นิมนต์พระคุณเจ้านะครับเป็นมารยาทชาวพุทธที่เราพึงต้องปฏิบัตินะครับและในอีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะเข้าสู่พิธีการ ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับณบริเวณจุดที่ตั้งไว้นะครับข้างๆถนนที่ขนาบทั้งสองข้าง ก็ ขอให้นะครับนักเรียนตั้งแถวให้เป็นระเบียบนะครับหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้คุณครูยังไม่ปล่อยนะครับตอนนี้ นะครับคุณครูทุกท่านนะครับเข้าประจำที่ได้เลยนะครับเตรียมพร้อมของที่จะ ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับนักเรียนครับเวลาเราจะข่าว นะครับ ไหนใครเตรียมของมาใส่บาตรบ้างยกมือ
ทางนี้นานๆหน่อยก็ได้ค่ะคุณน้องค่ะ ทำบุญด้วยนมนะคะ ชาติหน้าก็จะได้นมนะคะทำบุญด้วยน้ำก็จะสุขสำราญ สาธุค่ะ
ถ้าทางนู้นเขาวนกลับนะช้า
สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ค่ะ อะไรนะ
ทดสอบ เรียนเชิญคุณครูนะครับคุณครูทุกท่านนะครับที่โต๊ะที่ จัดไว้ได้เลยนะครับ
โอ้เย็นจัง
แล้วก็เฉลี่ยมาครับ ต้องไม่มีนะนักเรียน เฉลี่ยไปครับตอนนี้แน่นไหมถ้าแน่นเฉลี่ยไปก่อนครับ ถ้าแน่นเฉลี่ยไปนะ ก็นักเรียนนะครับนักเรียนเตรียมตัวก่อนนะครับ
ใส่สวยๆครับอาจารย์ใส่สวยๆผมรอตัดคลิปอาจารย์อยู่ครับ ใส่สวยๆครับ
ต้องไม่เหมือนเขาไงโลก
เดี๋ยวผมโชว์ให้เลย
สาธุค่ะ สาธุขอให้ได้ ขอให้สมประสงค์ค่ะแล้วก็อันนี้ไว้ที่ไหนดีคะ
เดี๋ยวด้านนู้นรอสักครู่เลยครับด้านนู้นรอสักครู่
ประกาศนะครับ ประกาศไปนักเรียนทุกคนนะครับนักเรียนที่ ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นักเรียนเตรียมตัวมาพร้อมกันที่บริเวณสนามฟุตบอลนะครับนักเรียนเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับ ไม่อนุญาตให้นักเรียนไป ที่ห้องเรียนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ประกาศแจ้งไปยังนักเรียนทุกคนนะครับหลังจากที่นักเรียน ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ
นักเรียนที่ ดำเนินการ ในเรื่องของการใส่บาตร
ขอให้นักเรียนเตรียมความพร้อม
ข้าวสารอาหารแห้งเรียบร้อยแล้วให้เรียนมาพร้อมกันที่สนามลูกนะ
ที่บริเวณสนามฟุตบอลนะครับ
ที่สนามได้เลย โดยการนั่งเนี่ยจะนั่งเป็นสีนะครับ จาก โดมนะครับสีที่มาวันขึ้นปีใหม่นะครับ
ไลฟ์สดนะจ๊ะ
ประกาศแจ้งมายังนักเรียนทุกคนนะครับที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆนะครับนักเรียนคนใดที่ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะครับให้นักเรียน มารอบริเวณสนามฟุตบอลนะครับ ครูจะไม่อนุญาตให้นักเรียนอยู่ตามบริเวณห้องเรียนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ประกาศไปยังนักเรียนทุกคนนะครับที่ ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนมาพร้อมกันที่บริเวณสนามฟุตบอล นะครับไม่อนุญาตให้นักเรียน ไปอยู่ตามห้องเรียนต่างๆนะครับ
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กันหมดสิ้นกันที่ปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดมัน